ด่วนเริ่มมาจริงแล้ววันแรก ใครรอฝนมาทางนี้ 22-29 มิถุนายนเริ่มมีลุ้นฝน ฝนเริ่มมาตกหลังทิ้งช่วงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนที่จะเริ่มเข้ามาในวันนี้วันแรก 22 มิถุนายน จนถึง 29 มิถุนายน เราจะเริ่มมีลุ้นฝนกันแล้ว หลังจากฝนทิ้งช่วงไปนาน พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เนื่องจากในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ในทุกๆปี จะเกิดสภาวะของการทิ้งช่วงของฝน ดังนั้นในด้านของฝนที่ตกทั้งปริมาณ และการกระจายตัวของกลุ่มฝน จึงน้อยกว่าในช่วงของเดือนของฤดูฝนนะครับ ซึ่งฝนโดยส่วนใหญ่ที่ตก โดยส่วนมากก็จะตกในช่วงของท้ายๆของฤดูฝน โดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายน จนถึงตุลาคม สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นบ้าง ส่วนกันยายนและตุลาคม ก็เตรียมรับมือด้านของสภาวะ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันอีกรอบ เนื่องจากแนวร่องมรสุมจะเลื่อนขยับลงมาพาดผ่านประเทศไทยทางตอนบน จะไม่เป็นแบบสวิงตัวแล้วนะครับ จะแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ส่วนในช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าคะนอง มีฝนตกบ้าง แต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะไม่มากเท่าที่ควรนะครับ ในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุม ในด้านของการขยับลงมา การดีดตัวลงมาของแนวร่องมรสุม ก็จะมีการดีดตัวลงมาแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ เนื่องจากในด้านของแนวหย่อมความกดอากาศต่ำจะดึงแนวร่องมรสุมให้พัดเข้ามาปกคลุม ดังนั้นประเทศไทยของเรานะครับ ในวันนี้เป็นวันแรกที่จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ส่วนฝนตกหนักก็มีตกเป็นบางแห่ง บางจุดบางพื้นที่ โดยฝนจะตกหนักมากก็จะเป็นบางพื้นที่ของภาคอีสานนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝั่งตอนบนๆหน่อยนะครับ ส่วนตอนล่างๆหน่อย ฝนก็ยังคงน้อยอยู่ในช่วงนี้ ส่วนภาคตะวันออกก็จะเน้นฝั่งล่างๆหน่อยนะครับ ตามแนวรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ดังนั้นในบางพื้นที่ ในบางจุดที่มีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ก็เป็นบางจุดนะครับ จุดเล็กๆ ก็ต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกสะสม ดังนั้นการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอาจจะเกิดขึ้นได้ รวมถึงดินโคลนถล่มนะครับ ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่เช่นกัน โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นแล้ว ขอให้ทุกพื้นที่โชคดีได้รับฝนบ้างในช่วงนี้นะครับ เพราะเป็นช่วงนาทีทองที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะนำฝนเข้ามาปกคลุมอีกรอบแล้วนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น เนื่องจากร่องมรสุมจะพาดลงมาผ่านประเทศเมียนมาทางตอนบน และประเทศลาวทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามทางตอนบนนะครับ จะทำให้คลื่นลมมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันตอนบน ส่วนอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทย สูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นก็จะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวันแรกที่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ ก่อนอื่นนั้นจะพาไปดูเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก 13 นาฬิกา 22 มิถุนายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ปัว 2.5 งาว 0.6 เชียงราย 8 ท่าขี้เหล็ก 2.4 เชียงใหม่ 2.7 ขุนยวม 1.7 อมก๋อย 3.4 แม่สอด 6.2 อุ้มผาง 2.8 ทองผาภูมิ 1.1 พระนครศรีอยุธยา 2.3 ปราจีนบุรี 9.6 สระแก้ว 8.4 คลองตะเกลา 9.5 แกลง 6.8 ระยอง 4 จันทบุรี 10.3 ตราด 9.4 15 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่เชียงใหม่ 4 อมก๋อย 4.1 แม่สอด 2.8 อุ้มผาง 1.6 ทองผาภูมิ 5 พระนครศรีอยุธยา 5.7 กรุงเทพมหานคร 6.8 ระยอง 5.3 จันทบุรี 6.1 สระแก้ว 5 นครราชสีมา 14.6 สุรินทร์ 4.7 ขอนแก่น 1.3 เลย 3.6 เวียงจันทน์ 2.1 สุราษฎร์ธานี 3.1 บ้านนาสาร 8.7 พังงา 3.6 กระบี่ 7.4 ทุ่งใหญ่ 12.2 และนครศรีธรรมราช 3.1 ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 22-23 มิถุนายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 28-32 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ